เจนนิเฟอร์ คิ้มเผยเกลียดพล็อตละครตัวเอกรอดปาฏิหาริย์อยากให้เกิดขึ้นจริง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาที่เบื้องต้นทราบว่า พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยรายงานระบุว่าเมื่อเวลา 23.00 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 มีเรือขับออกมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาในเรือมีชาย 3 หญิง 3 เรือออกจากสะพานซังฮีขับมุ่งหน้านนทบุรีจุดเกิดเหตุอยู่ฝั่งนนทบุรีซึ่งมีแตงโมนิดา อยู่บนเรือลำดังกล่าวด้วยก่อนจะพลัดตกจากเรือเจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังช่วยกันตามหา ทำเอาเหล่าคนบันเทิงส่งกำลังใจขอให้คุณแตงโมปลอดภัย รวมไปถึงเจนนิเฟอร์ คิ้ม ก็เป็นอีกคนที่อยากให้พล็อตละครน้ำเน่าที่ตนเกลียดนักเกลียดหนาได้เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของแตงโม โดยได้โพสต์ภาพคู่แตงโมพร้อมแคปชั่นว่าแม่เป็นคนเกลียดพล็อตละครน้ำเน่าที่ตัวละครรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยไม่มีเหตุมีผล วันที่ 21 มกราคมเราคุยกันในรายการเมาส์อยู่กับปากหนูบอกแม่ว่าตอนนี้หนูแฮปปี้มากมีแฟนที่รักหนู เวลาไลฟ์ขายของก็ขายดีแม่รู้สึกดีใจกับหนูนะถึงวันนี้ไม่รู้ว่าร้ายดีอย่างไร แม่ขอภาวนาให้พล็อตละครน้ำเน่าที่แม่เกลียดเกิดขึ้นจริงๆสักครั้ง